สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับเป็น Nissan Terra นะครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ กล้องหน้าหลังนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มุมมองจากแถวสองนะครับส่องไปด้านหน้านะครับ เนี่ยตัวกล้องจะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางเลย แล้วก็กล้องหลังนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนะครับ อยู่ตรงกลางพอดีนะครับ แล้วก็เรามาดูกล้องหน้านะครับ ว่าเราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมครับ พอดีเลยนะครับ หลบลงมาจากเซ็นเซอร์พอดีเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงกลางนะครับมีจอขนาดเล็กนะครับ ไม่เกะกะข้างหน้าจอได้นะครับ แล้วตัวกล้องหลังนะครับ ว่าเราซ่อนสายไว้ตรงไหนนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวสี่คูณสี่เลยครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตามขอบเก็บให้เรียบร้อยนะครับนะครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้พอดี เนี่ยเห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางพอดีเลย ไม่เห็นสายนะครับ ซ่อนสายให้ทั้งหมดนะครับ มุมมองจากแถวสองด้านหลังนะครับ เก็บให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ Nissan Terra นะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจได้นะครับ ไม่ตัดต่อสายไม่เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับสำหรับป้ายแดงนะครับ ขอบคุณครับ